นกิจบุญมาสิริอายุ 54 ครับ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
คือติดขัดเรื่องการงานครับ
การงานการเงินเออมีอะไรที่เป็นเหตุพอรู้ล่วงหน้าไหม เด็ก
กุมารแล้วก็มีลูกกอก
ลูกกอก
กับกุมาร
แล้วเด็กตัวเองมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี อันนั้นเป็นของแม่ครับ
อ๋อเป็นของแม่พ่วงมาหรือเปล่าเขาอยากถาม
อ่า ที่รู้ก็คือกุมารกับลูกกอก
มีกี่องค์กันเล่าเจ้าเอ๋ย
กุมารเท่าไหร่
ผมก็ไม่ทราบครับเพราะผมผมไม่ได้รับเป็นเป็นเป็นของแม่ที่เขา
ไม่ทราบจำนวนค่ะ
เป็นสมบัติของแม่ที่เก็บไว้และแม่ยังอยู่ไหม
เคยเลี้ยงเอาไว้ เสียไปแล้วครับ
แม่เสียแล้วก็เลยสมบัติก็ย้ายมาเป็นทายาทตามนี้เลย
แล้วยังไงกันเล่าท่านเอ๋ย
ก็ถามว่า
ถ้ามีเลยจะใช้กันหรือเปล่า หรือจะเก็บกุมารลูกกอกไว้หนอ
แล้วเขาเกี่ยวกับชีวิตหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยขอบอกได้เลยหนา หากมีสิ่งพวกนี้นั่นแหละค่ะ ชีวิตหนาลำบากแสนเข็ญเอ๋ย
ก็ทำให้งานการงานติดขัดใช่ไหม
ครับ
การงานไม่ค่อย work เลยใช่ไหม
ครับ
อ้าวก็แสดงว่าเกี่ยวพันโดยตรงก็มีวิธีเดียวเอาออกไปอย่างเดียวใช่ไหม
เฮ้มาหลวงตานานแล้วอะ
อยู่นานแล้ว ไม่ทำประโยชน์เลยอยู่ทำไม
ให้ทำอะไรไม่มีใครบอก
อ้าวไม่ต้องบอกก็ต้องช่วยกันทำมาหากินดิ
ก็พวกหนูไม่ต้องกิน
อ่าไม่ต้องกินก็บ้านใครบ้านมัน
ไม่มีบ้านไป
อ่าก็ส่งไปเกิดแล้วกัน
ครับ
จะให้ไปเกิดหรือเปล่า
ครับ
มีทั้งหมดเท่าไหร่จำนวน
เจ็ด
โอ้โหมันเยอะแยะขนาดนี้วะเจ็ดนี่เหมาหมดเลยลูกกอกลูก
ใช่
กุมารเหรอ แม่เขาเลี้ยงไว้เยอะเหรอ
ครับ
แม่เขาเป็นอะไรร่างทรงหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นครับ
แล้วเขาคิดยังไงเขา
คือคือถ้าเป็นถ้าเป็นลูกแท้งเขานะสองคน
ไอ้ลูกกอกนั่นไอ้ลูก
ลูกลูกแท้ง
ลูกแท้งอ่ะ
ครับ ที่เท่าที่รู้เท่าที่เขาบอกนะครับว่าเขา
แล้วเขาไม่ยอมไปไหนเขาจะขังลูกเขาไว้นั่นเหรอ
ใช่
ผมก็ไม่ก็มีครูบาอาจารย์แนะนำว่าให้เอาไปปล่อยวัดก็อีตอนที่เขาป่วยก็ก็เอาไปปล่อยวัด แต่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า
หนูก็เดินกลับมา
ห้ามห้ามเออครับ
มันก็เดินกลับบ้านอยู่ดี มีบ้านไม่อยู่ไปอยู่วัดใช่ไหม
แล้วหนูจะไปอยู่วัดทำไมอ่ะไม่ใช่บัตรขังปล่อยวัดนะ
เออ เออ บ้านตัวเองก็มีอยู่ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เลี้ยงอย่างดี เรียกลูกเรียกหลานอย่างดีเลย
ตอนเมื่อก่อนแม่เขาเลี้ยงอย่างดีใช่ไหม
ครับเขาก็เลี้ยงก็ให้ข้าวให้อะไร
เหมือนกับเลี้ยงลูกเลยอ่ะเออแล้วจะไปอยู่วัดทำไมใช่ไหม
ครับ
ใช่ ไปไปกวนไปรบกวนหลวงตาทำไม
อยู่บ้านดีกว่า อ่าอ่าอ่าเอาไปเลยเสด็จไปเกิดไปเลยไป
เสด็จไปเกิดเหรอ
เออ
เสด็จไปเกิดต้องมีนำขบวนเหรอ
เออนั่นแหละ ว่าไงจะบวชให้เขาเปล่า
ครับ
อ่า บวชไปเลยเอาบวชพระหรือบวชอะไรเหรอไหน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 ก็ตั้งใจจะบวชพระป่ะล่ะ ยังไม่มีโปรแกรม
ครับ
แค่ถือศีลอย่างเดียว
ครับ
เจ็ดดวงไอ้มันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนี่หว่าแล้วแล้ว
อ้าวแล้วแต่นี่จะให้หนูอยู่ต่อก็ได้นะ
อ่า
ก็ไม่ได้ว่าอะไรหลวงตาเลย
อ่าไปเลยเจ็ดดวงแต่ว่าให้มันคิดราคาถูกหน่อย
คิดราคาถูกเหรอ
เออ
คิดยังไงหลวงตา
ก็กี่วันทั้งหมดอะเจ็ดดวง
อ้าวเจ็ดดวงก็เจ็ดสิบมาสิ
โอ้สองเดือนกับสิบวันโอเคเปล่า
คือผมอยู่กับพี่สาวสองคนว่าจะ
แบ่งกัน
ครับ
ฮับฮับ
ได้ครับ
อันนั้นก็สามสิบห้านี่ก็สามสิบห้า
ครับ
โอเคเมื่อไหร่เริ่ม
เมื่อปลายเดือนนี้แหละครับปลายปลายปลายเดือนธันวาเนี่ยแหละครับ
อ่ะบอกชื่อมาก่อนเลยดีกว่า บอกชื่อมาเลย
พอเชื่อหลวงตา
หนึ่งถึงเจ็ด
ใช่
เออเออเออ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวก็ฉับสนเรียกผิดเรียกถูกอีก
เออเออเออ
เอาหนึ่งถึงเจ็ดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหรือไม่ก็จันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้นะหลวงตา
อ่าอ่าวันวันดีกว่าง่ายๆตามนี้
ครับ
กิน
กินครับ กินทุกอย่างที่เอามาให้
อ่าอะไรก็ได้จัดให้เขาไป
เนี่ย
ครับ
ไข่เจียวยัดไส้ก็อร่อยนะ
อ่าจะลงจะตกลงจะบอกรายการหรือเปล่า
ก็แล้วแต่หลวงตาเมตตา
อาจัดอะไรก็ได้เด็กๆกินไปตามนี้
ครับ ครับ
ไปใส่บาตรพระเจ็ดองค์
ครับ
ตามนี้ขนมนมเนยก็คิดเอาที่บ้านมีเด็กอยู่บ้านล่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเด็กเอาไปหาดูแล้วกันในเซเว่นซื้อซื้อมันไป
ครับ
น้ำก็ปั่นเปิดอะไรก็เอาไปตามนี้
ครับ
อ่าจบแล้วอาหารการกินต่อไปก็เป็นเสื้อผ้าชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่
ชายสี่หญิงสามหลวงตา
อ่าไปซื้อเสื้อผ้าห้าขวบมาชายสี่หญิงสาม
ครับ
อ่ารองเท้าอะไรให้เรียบร้อย
ครับ
อ่าปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
ว่าไป
ปล่อยหอขมสักสองโลหน่อยหลวงตา
อ่าพูดไป
อ่ะปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวก็พอแล้วครับ
เออ สังฆทานสองชุด
ครับ
ตามนี้อ่า
สองชุดเจ็ดคนลงตัวไหมเนี่ย
ก็คนละสามครึ่งไง
คนละสามครึ่ง
เออ
แต่ครึ่งหนึ่งเอาไปไว้ตรงไหนอะ
เออเดี๋ยวก็แบ่งไปเดี๋ยวก็อะไรแบ่งไปสองฝ่าย
ได้หลวงตาหลวงตา ขอลูกโป่งหน่อยได้ไหมครับ ขอผู้บอลหน่อยได้ไหมครับ
ลูกบอลลูกหนึ่ง
ครับ
ตามนี้
ลูกโป่งนะ
อ่ะเรียบร้อยลูกบอลได้แล้ว
ครับเจ็ดสิบวันครับ
ทีนี้ก็ เริ่มก็กลางเดือนนี้ปลายเดือนนี้เหรอ
ปลายเดือนนี้ครับ
ปลายเดือนนี้ยี่ยี่สิบห้าอะไรอย่างงี้เหรอ
ก็
นี่ก็สิบแปดแล้วนี่
ครับก็อาจจะ
อ่ะพางบอกเขาหน่อยนะหลวงตาพวกหนูก็ไม่ได้อยากอยู่พวกหนูก็อยากไปแต่มันไม่มีที่ไปมันไปไม่ได้
อ่าแล้วถ้าถอนกำลังออกนี้กะ
เขาจะดีเขามีสิทธิ์รวยนะหลวงตา
มีสิทธิ์รวยเหรอ
แต่ไม่ได้รวยร้อยล้านนะ
เออ
ดีขึ้นอ่ะ จะมีคนมาติดต่องานเขา
เออ มันติดเลยเหรอ
วิทย์เลยครับ มิดสนิท
เดี๋ยวจะดีขึ้นจะมีคนมาติดต่อ
ดีขึ้น เหรอ
ให้พวกหนูไปเกิดเถอะ
เออ ก็ดีละ
เดี๋ยวจะดีขึ้นนะ
ต่างคนต่างดีเขาก็ไปเกิดเธอก็ดีขึ้น
ใช่
ตามนี้จบ
ครับ
เสื้อผ้ากี่ชุดนะคะ เสื้อผ้ากี่ชุดนะคะ
ฮะเจ็ดชุดไง
เสื้อผ้าเจ็ด
เจ็ดชุดชายเท่าไหร่วะ
ชายสี่หญิง
ชายสี่หญิง
ชายสี่หญิงสามตอบ
สาม โอเคครับ
ครับ
ถามถามถึงเสียได้ไหมครับที่เสียไปแล้ว
พ่อเหรอ
ครับ
โอ้
ถามแล้วบวชให้เขาเปล่าอ่ะ
อ้าว
อ๋อ
ได้งั้นเดี๋ยวเอาเคสนี้ก่อนมีอะไร
ครับอันนี้ครับครับอันนี้เอานี้ก่อน
เอาเด็กก่อนดีกว่าให้มันจบจบไปค่อยว่ากันเดี๋ยวไปถามแล้วมันไม่บวชให้เขา
ครับครับ ครับ
ใช
เดี๋ยวก็จะ
่
นั่นอีก
ครับ
โอเค ไปได้เลยลูกเอ้ย
ครับหลวงตา
จันทร์อังคาร
ลาหลวงตาก่อนนะ
โชคดีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับครับ
เอาใบมาด้วยได้จ้ะ
รายต่อไป